สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Zen and the Art of the Guardian Sudoku Puzzle วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ จะสอนไอ้ New York Times Medium Level Puzzle จะต้องบอกว่าเขาเรียก Medium level นะครับ แต่ว่าบางครั้งไอ้ระดับนี้มันจะยากหน่อย ก็คือว่าจะมีลิงก์ใน description ที่จะบอกว่าไปวันนี้หรือไปวันหลังเราจะเจอยังไงนะครับวันนี้ก็เคยสอนระดับที่เริ่มต้นนะครับ แต่วันนี้ก็จะไอมี channel viewer ขอ <laughs> สอน expert ปกติผมสอน expert เป็นภาษาอังกฤษ วันนี้มันจะยากยากหน่อยนะครับ สงสัยยังไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับ ก็คือว่าจะอธิบายว่าเล่นยังไงนะครับ คือว่าถ้าเราเห็นตัวเลขเลขเลขหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราจะเห็นแนวนอนอย่างนี้แถวนี้แถวนี้นะครับ ก็คือว่าบล็อกอยู่แล้วโดนบล็อกอยู่แล้วไม่ถึงว่าใส่หนึ่งไม่ได้ แถวนี้แถวนี้ก็ใส่ไม่ได้นะครับ ก็คือว่าหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ แล้วถ้าลงไปอย่างนี้หนึ่งหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็คือว่าลงลงแล้วก็แถวนี้ก็คือว่ามีแต่ช่องเดียวที่เราใส่หนึ่งได้ใช่ไหมครับ ก็คือว่าหนึ่งก็อยู่ในนี้ อันนี้เป็นเลขที่เราเห็นง่ายๆนะครับ เราทำตัวที่ง่ายๆก่อน แล้วก็ที่หลังเราจะตั้งใจหาตัวเลขที่ยากหน่อย <laughs> โอเค ต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณก็เห็นว่าเราก็เป็นคนต่างชาติ เราพูดภาษาไทยไม่ถูกต้องนะครับ ก็ไม่ขอเมตตาหน่อย <laughs> โอเค เจ็ดก็อยู่ตรงนี้ เจ็ดก็อยู่ตรงนี้ เหลือที่เดียวที่เป็นเจ็ดได้ครับคุณเห็นอะไรที่ง่ายไหมครับ ผมก็ยังไม่เห็น เออเห็นอีก ก็คือว่าเลขเก้านะครับ ก็ลงตรงนี้ แถวลงแถวตรงนี้ แถวนี้ แถวนี้ ก็คือว่าเก้าก็อยู่ตรงนี้ นี้ด้วยนะครับ เก้าขึ้น เก้าลงตรงนี้ เลขเก้าครับ อย่างนี้ส่วนมากถ้าเราทำที่ง่ายๆก่อนก็คือว่าเราจะ ไฮไลท์ เลขทุกตัวครับ แล้วก็จะเช็คว่ามันมีอะไรที่ง่ายไหม ก็คือว่าเราหนึ่งก็ลงตรงนี้ขึ้นตรงนี้ โอเค มีหนึ่งตรงนี้นะครับ แต่ที่เหลือก็ไม่มีเพราะว่า แถวนี้แถวนี้ ลงแถวนี้แถวนี้แถวนี้ก็คือว่ามีสี่ สี่ช่องเราก็จะเรียกเซลล์นะครับสี่เซลล์ก็คือว่า สี่ที่ที่เราใส่เลขสี่ได้ เเดี๋ยว เดี๋ยวหาอะไรที่ง่ายก่อนเราก็จะกลับมาดูอีกรอบนึงนะครับ ตัวห้าเลขห้าก็คือว่า เอ่อห้าก็อยู่ตรงนี้ไม่ถึงว่าจะอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็อยู่ตรงนี้ แค่นั้น เราไม่รู้ โอเค โอเคอย่างนี้นะครับเจ็ด แถวนี้แถว เอ่อแนวแนวแนวตั้งตรงนี้นะครับก็คือว่าอันนี้เป็นเจ็ด แล้วก็เจ็ด แถวนี้แถวนี้ ลงลงอย่างนี้เจ็ดก็อยู่ตรงนี้ ที่เหลือก็คือว่าเจ็ดจะต้องอยู่ ในเซลล์ อันนี้ แต่เราก็บอกไม่ได้อันไหน โอเค ก็คือว่าเราทำ อะไรที่ง่ายๆก่อนแต่ว่าง่ายๆก็หมดแล้วนะครับก็ต้อง ใส่ตัวเลข candidate ก็คือว่า บางครั้งถ้าคุณเล่นกับดินสอคุณเขียนตัวเลข ตัวเลข candidate ก็คือว่าเป็นเป็นตัวเลขที่แบบยังไม่แน่ยังไม่แน่ใจมันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่อาจจะเป็นตัวนี้เช่น ถ้าเราดูเลขหนึ่งนะครับก็คือว่าลงตรงนี้ใช่ไหมลง แล้วก็ ตรงนี้ก็คือว่าหนึ่งก็อยู่ในนี้หรือหนึ่งก็อยู่ในนี้ แล้วก็ใส่ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็คือว่ายังไม่ยังไม่ชัดเจนว่ามันจะอยู่ตรงไหนแต่มันต้องอยู่นี้หรือนี้ แล้วนี้ด้วย ก็คือว่าอีกสองช่องที่แบบเป็นหนึ่งได้โอเค อย่างนี้ก็คือว่าเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก pencil marks บางครั้งก็เรียก candidate ผมก็เรียก จะเรียกอะไรภาษาไทยก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตัวเลข candidate นะ โอเค หวังว่าผมเข้าใจได้ครับ เอ่อสอง ก็ไม่รู้จักอะไรเลยสาม สามก็รู้ สามก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ก็คือว่ามีอีกสองที่ที่สามไปได้ ก็คือว่าเราจะ เอาตัวเลข candidate สามอยู่ตรงนี้สาม สามก็มีสองช่องที่เราใส่ candidate ได้ แต่ว่าเราก็รู้ว่าสามก็อยู่ตรงนี้หรือตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามันอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้อยู่ ตรงนี้ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันเลย ก็คือว่า แนวตั้งแถวนี้ก็ใส่สามไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็สามตรงนี้ แล้วก็สามตรงนี้ ก็คือว่าเราเจอแล้วสามก็ต้องอยู่ในนี้ แล้วแถวนี้แถวนี้ก็คือว่าสาม สองช่องนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือว่าสามตัวนี้จำได้ไหมก็คือว่า ไอ้เลขก็อยู่ครั้งเดียว ในในบริเวณนี้ก็คือว่า block one เขาเรียกเขาเรียก block เป็นภาษาอังกฤษ ก็คือว่าสามไม่ได้อยู่ในนี้ไม่ได้อยู่ในนี้ไม่ได้อยู่ในนี้เพราะว่าเรามีสามอยู่แล้วก็ก็คือว่าเราจะดู แนวนอน แถวแรกเลยก็คือว่าสามไม่ใช่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสามตรงนี้ก็คือว่าเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมครับแล้วก็สามอยู่ตรงนี้ก็เป็นไปไม่ได้ก็คือว่า มีแต่แค่สองช่องที่สามไปได้นะครับก็คือว่าเราจะใส่สามตรงนี้ สี่ก็แถวนี้แถวนี้ก็คือว่าสี่ก็อยู่ สองช่องนี้นะครับ สี่ก็ลงตรงนี้ก็คือว่าสองที่ที่มันเป็นไปได้แล้วก็สี่ ลงนี้ นี้ก็คือว่า สองช่องที่สี่เป็นตัวเลข candidate นะครับ ห้าแถวนี้ก็คือว่าห้าก็อยู่ในสองช่องนี้นะครับ แล้วไม่ถึงว่า ช่องนี้ก็เป็นไปไม่ได้ของห้าเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็ห้าก็บล็อกตรงนี้ก็คือว่า สองช่องนี้ก็เป็นห้าแล้วอันนี้มันสำคัญนะครับ นะครับก็คือว่าภาษาอังกฤษเขาจะเรียก naked pair บางครั้งก็จะเรียก matching pair แล้วแต่แล้วแต่คุณนะครับก็คือว่า แต่ว่าที่เราต้องเข้าใจเข้าใจว่าก็คือว่าสามกับห้าก็อยู่ในสองช่องนี้ก็คือว่าไม่ต้องหาสาม ห้าในในช่องอื่น ในบล็อกนี้แล้วก็ตัวเลขอื่นก็ไม่ได้อยู่ในนี้เพราะว่ามันเฉพาะสามกับห้าเป็นยังเป็นตัวอื่นก็ไม่ได้ที่เหลือต้องอยู่ในสาม ช่องนี้นะครับ เอ่ออะไรที่เหลือก็คือว่า สองกับแปดนะครับก็คือว่าแปด เป็นไป ช่องนี้ไปได้ได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหมก็แปดก็ก็มันบล็อกอันนี้ก็คือว่าแปดก็อยู่ในนี้ แล้วตอนนี้เรามีหนึ่งกับแปด อันนี้ก็เป็น naked pair เหมือนกัน ก็คือว่าเป็นหนึ่งเหลือแปดในสองช่องนี้อันนี้สามเหลือห้า สองช่องนี้ที่เหลือก็ต้องอยู่ในนี้ อะไรที่เหลือครับก็คือว่าสองใช่ไหมเรามีอื่นหนึ่ง นี่จะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้าอย่างนี้ครับก็คือว่าอันนี้จะเป็นสอง แล้วสองบล็อกตรงนี้นะครับแล้วบล็อกตรงนี้ก็คือว่าสองอยู่ในสอง ช่องนี้ จริงๆมันจะอยู่ในนี้ด้วยแต่มันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคู่นะครับ ส่วนมากเราจะหาคู่ก่อน มันจะช่วยเราทั้งเยอะก็คือว่ายังไม่ได้ใส่เลย แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราได้ตัวนี้แน่เอ่อมั้ง ได้แน่นอน <laughs> เพราะว่านี่ก็สาม ห้าใช่ไหมครับก็คือว่าถ้าเราดู แนวแนวนอนอันนี้ก็คือว่าเรามีหนึ่งอยู่แล้วสองใช่สาม สี่ห้า หกเจ็ดเรามีแปดไหม มีไม่มีมีเก้าก็คือว่าแปดก็ต้องอยู่ในนี้ ถ้าอันนี้เป็น อันนี้เป็นแปดอันนี้เป็นแปดอันนี้เป็นแปดไปได้นะครับยังไม่ทราบอยู่ตรงไหนแต่ว่าเรารู้ว่ามันอยู่ในแถวนี้ก็คือว่าอันนี้ไม่ใช่แปด ก็คือว่าไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สองไม่ใช่สามไม่ใช่สี่ไม่ใช่ห้าเป็นหกได้ไหม ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแปด แปดก็อยู่ตรงนี้ หกตรงนี้แล้วก็เจ็ดแล้วก็แปด เก้าครับ แล้วที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ต้องแปดใช่ไหมครับ เพราะว่าเรามีเก้าอยู่แล้วก็คือว่าอะไรขาดขาดอะไรตรงนี้ก็คือว่าแปดแต่จริงๆเราก็มีแปดตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็คือว่า อันนี้เป็นแปดอันนี้เป็นห้า โอเคนะ อืมโอเคเรากลับไปดูข้อหนึ่งเออหนึ่งอีกแล้วสอง มีอะไรอีกไหม มีสาม โอเคสาม ตรงนี้กับตรงนี้ก็คือว่า สามเป็นคู่ตรงนี้เลย สี่ ห้า โอเคหกขึ้นมาขึ้นไปตรงนี้แล้วก็หกแถวนี้ ก็คือว่า มีอะไรนะ เรียก naked pair นะครับ สามกับหกก็อยู่ในสองตัวนี้สองช่องนี้นะครับก็คือว่า ตัวอื่นก็ต้องอยู่ในนี้ ไม่ได้อยู่ในนี้นี่เฉพาะสามกับหกนะครับ เอ่อเช่นถ้าเราเห็นเก้า บล็อกอันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เก้าบล็อกอันนี้ก็คือว่าไม่ได้อยู่ในสาม หกกับหกนะเก้าก็ต้อง ต้องใส่ได้นะนะครับ เก้าแล้วก็เก้าลงตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ นี่อันนี้ก็คือว่าเก้าครับ มีอะไรอีก มีสี่ ขึ้นมาฝั่งนี้ก็คือว่าไม่ได้อยู่ในนี้เหรอนี้แล้วเรารู้อยู่แล้วไม่ใช่ตรงนี้ก็คือว่าอันนี้เป็น candidate สี่ก็อยู่ตรงนี้ แล้ว candidate สี่ สี่ก็บล็อกอันนี้สี่ก็บล็อกอันนี้ก็คือว่าอันนี้ สองช่องที่เป็นสี่ได้ แล้วก็บล็อกอันนี้บล็อกอันนี้คือว่า สองช่อง โอเค แล้วก็ หก สามกับหกก็คือว่าอยู่ใน แถวนี้ก็อีกมีได้นะครับก็คือว่าสามกับหก สามกับหกถ้านี้เป็นสามอันนี้เป็นหกถ้านี้เป็นสามอันนี้เป็นหก ไม่เป็นไรสามกับหกก็อยู่ในแถวนี้ก็ไม่ได้อีก ก็คือว่าหก มันบล็อกอันนี้ อันนี้ด้วยก็คือว่าหกเป็นคู่ตรงนี้ อ้าวอันนี้เห็นว่าหก ลงตรงนี้ก็คือว่า หกก็ต้องอยู่ในนี้ครับ อันนี้ดีนะเพราะว่าเหลือที่ ช่องเดียวก็คือว่าหนึ่งมีสองไหมไม่มี อันนี้ก็คือว่ามีครบอยู่แล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่ไหมครับก็คือว่าอันนี้ก็สองแน่นอน แล้วสองก็บล็อกอันนี้บล็อกอันนี้ก็คือว่า สองก็จะอยู่ใน เอ่อ สองช่องนี้นะครับ โอเคแล้วอันนั้นก็จะบล็อกขึ้นบนอันนี้ขึ้นบนไปไปไม่ได้สอง สองก็คือว่าเรารู้อยู่แล้ว สองก็อยู่ตรงนี้ แล้วบล็อกอันนี้บล็อกอันนี้ก็คือว่าสอง สองช่องนี้ แล้ว บล็อก บล็อกแล้วก็ ขึ้นไปอันนี้ ก็คือว่าเหลืออีกสองช่องก็คือว่าสองก็จะอยู่ในนี้ แต่จริงๆมันง่ายกว่านี้อีกเพราะว่า เราก็เห็นว่าสอง ไม่ได้อยู่ในช่องนี้ใช่ไหมครับแล้วก็สอง อยู่ในช่องนี้เป็นไปได้ไหมครับไม่ได้เพราะว่ามันมีสองอยู่นี้ ก็คือว่าบล็อกอันนี้ สอง ก็บล็อกอันนี้ก็คือว่าสองบล็อกอันนี้นี่แล้วก็อันนี้ ก็คือว่าเหลือ ที่เดียวในช่องนี้ ในแถวนี้ สองก็ต้องอยู่ในนี้นี่เราต้องลบ candidate สองที่เราเขียนอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณใช้ดินสอนี่เขาเรียก pencil mark เพราะว่า ส่วนมากเราใช้ยางลบ แล้วก็ลบไอ้ตัวเลข candidate นะครับ โอเคอะไรอีก โอเค แปดก็อยู่แถวนี้แถวนี้ก็คือว่าแปด อยู่ในสองช่องนี้นะครับ เเราจะเริ่มใหม่ครับกลับไปดูถอยหลังกลับไปดูเลขหนึ่งนะครับ สอง โอเคสองก็ ขึ้นมาอย่างนี้สองอยู่ในสองช่องนี้นะครับ สามสี่ โอเค เอ่อเรารู้อยู่แล้วอันนี้ต้องเป็น สี่ นะครับเพราะว่า ไอช่องนี้ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับก็คือว่ามันมี สี่ อยู่แล้ว แล้ว ตรงนี้ก็ยังไม่มี สี่ ก็คือว่าถ้ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันต้องอยู่นี้ อู้ ขอโทษ สี่ ตรงนี้แล้วก็อันนี้จะต้องเป็นหก แล้วหกขึ้นหกลงก็คือว่าหกก็จะต้องอยู่นี้นะครับ เอ่อแปดก็ขึ้นไป เหลือที่เดียว แล้ว แนวแนวตั้งนี้ก็เหลือแค่ห้าครับ เขาจะต้องบอกว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาก่อนนะครับก็คือว่า ผมเล่น ไทยสดนะครับก็คือว่าผมไม่ได้คิดก่อนว่า ตรงไหนจะอยู่ตรงไหนไม่ไม่ได้ดูนะก่อนเปิดเปิดวิดีโอนะ เอ่อโอเคอันนี้เหลือที่เดียวที่เป็นช่องเอ่อสี่ได้นะครับเพราะว่า ไอ้ pencil mark ตัวเลข candidate ที่อื่นที่เป็นสี่เราเราโดน โดนบางไอ้ทิ้งอยู่แล้วนะครับก็คือว่าสี่ก็อยู่ในนี้ แล้วเหลือ ห้าตรงนี้นะครับ โอเคห้าไม่ได้อยู่ในเส้นนี้นะครับ แถวนี้ก็ไม่มีห้าอันนี้เป็นสามกับหกเราก็รู้ว่าห้าเป็นไปไม่ได้ก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็น ห้าอยู่แล้ว ห้าตรงนี้ห้าตรงนี้ไม่ถึงว่าห้าก็อยู่ในสองช่องนี้แล้วไม่ถึงว่า ห้า นี่เป็นห้าได้ไหมครับไม่ได้แล้วเพราะว่าห้าก็อยู่ในสองช่องนี้นะครับ ก็คือว่าอันนี้จะต้องเป็นสามอันนี้จะต้องเป็นห้า สามมีตรงนี้เรารู้อยู่แล้วอันนี้เป็นหก อันนี้ก็เป็นสาม เหลือ เลขเดียวนะครับก็คือว่าแปดใช่ไหมครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีแปดแต่มีเก้าครับ แปดเป็นไปนี้ไม่ได้ก็คือว่าแปดก็อยู่ใน ช่องนี้นะครับสี่ก็อยู่ในช่องนี้เพราะว่าที่เหลืออันนี้สี่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว ลบ candidate นะครับสี่มีที่เดียวก็คือว่าต้องอยู่ในนี้ แล้ว แถวนี้ก็มี ช่องนี้ก็มีที่เดียวนะครับก็คือ เอ่อ หกนะครับ โอเค แล้วถ้าหกอยู่ตรงนี้หกอยู่ตรงนี้ก็คือว่า เขียนตัวเลข candidate หกอยู่สองช่องนั้นครับ โอเคถ้าสองก็อยู่ในนี้อันนี้เป็นสองได้ไหมครับ ไม่ได้แต่ แถวนี้ก็ยังไม่มีสองนะครับก็คือว่ามันต้องอยู่ในนี้ แล้ว candidate นี้เราต้องลบนะครับ เอาแล้ว แล้วที่เหลือก็คือว่าเจ็ดเพราะว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกยังไม่มีเจ็ดนะครับก็คือว่าแปด เก้าแต่ว่าตรงนี้มีเจ็ด ก็คือว่าอันนี้เป็นเจ็ดไม่ได้เจ็ดก็อยู่ตรงนี้ฮึโทษ กดไม่ถูกในคอม นี่ก็สาม สามไม่ใช่เป็นสามอีกแล้วสามก็อยู่ตรงนี้ แล้วเมื่อกี้นี้มันมีแปด แปดก็เป็นคู่นะครับก็คือว่าแปดก็ต้องอยู่ในนี้แล้ว แล้ว ลบ candidate สาม โอเค เอ่อแปดก็ลงตรงนี้ก็คือว่าแปด ต้องอยู่ในนี้ โอเค ขาด เลขหนึ่งตรงช่องนี้นะครับก็คือว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีอยู่แล้ว หกมีอยู่แล้วเจ็ดก็ยังไม่มีก็คืออันนี้เจ็ด เฮ้ย โทษนะครับชอบ กดผิดในคอมนะ <laughs> เอ่อ อะไรที่ขาดตรงนี้ก็คือว่าห้านะครับห้านี่ไม่ใช่เป็นห้านะครับห้าก็อยู่ตรงนี้อันนี้หก ห้าขึ้นตรงนี้ขึ้นนี้ แนวนี้ก็คือว่า ห้าจะอยู่ในนี้แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็มีสอง อันนี้ก็เป็นคู่กับสองก็คือว่าสองก็อยู่ในนี้ แล้วเหลือสี่ของ แนวนอนนี้นะครับก็คือสี่ก็อยู่นี้อันนี้เป็นสี่ไม่ได้แล้วอันนี้ก็คือว่าแปด ต้องเป็นสอง อันนี้สี่ครับ ตรงนี้ หนึ่งกับแปดเป็นสอง แต่ว่าแปดก็อยู่ในช่องใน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 ช่องนี้ก็มีแปดอยู่แปดก็อยู่ในแถวนี้อยู่แล้วก็คือว่าอันนี้เป็นแปดไม่ได้อันนี้จะต้องเป็นแปดนะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งอันนี้จะต้องหนึ่ง อันนี้ห้าอันนี้สอง เกือบเสร็จแล้วนะครับ เอ่อ อะไรที่ขาดตรงนี้ก็คือว่าสามเพราะว่าสามก็บล็อกอันนี้สามก็บล็อกอันนี้ ก็คือว่าอันนี้เป็นสาม ก็ต้องลบนะครับ เอ่อหก ไม่ใช่เป็น เลขนี้ก็คืออันนี้ก็คือหก แล้วที่เหลือก็คือว่าแปด อันนี้เป็นเกมเสร็จแล้วนะครับก็คือว่า อันนี้เป็นเกม medium นะครับก็คือว่าไม่มันไม่ค่อยได้ยากเท่าไหร่นะไม่ได้เป็น expert นะครับแต่ว่าหวังว่าวันนี้คุณจะเข้าใจว่าตัวเลข candidate คืออะไรแล้วที่หลัง จะสอนแบบ expert นะครับของภาษาไทยถ้าถ้ายังเข้าใจได้นะครับ <laughs> ถ้าพอถ้าพอดีที่จะเข้าใจภาษาผมได้นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาแน่นอนนะครับเป็นคนอังกฤษแท้ๆนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ